เอาล่ะมาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็อยู่ในด่านเดโรซ่าเนาะเดี๋ยวผมจะมาบอกสไตล์ในการเล่นของโคบี้ต้องบอกก่อนนะฮะโคบี้มันเป็นสายวิ่งเนาะดังนั้นก็รีบไปดึงธงตรงกลางจากนั้นเนี่ยต้องไปธงอื่นโดยทันทีเพราะว่าถ้าอยู่ตายแหง่มๆนะครับบอกเลยว่าไม่รอดแล้วดูเลือดผมก็ตัวนี้ผมเวลแค่ เท่าไหร่นะ94ครับแต่เหรียญใส่แบบมั่วๆนะ โดนอีกแล้ว คิดว่าไม่น่ารอดนะคืออย่างเงี้ยเจอเซโต้อย่างเงี้ยก็เล่นไม่ได้ครับเพราะว่าเราฆ่าเขาไม่ได้ถูกไหมฆ่าไม่ได้อย่าไปเสียเวลา ยังไม่ได้ไปไหนเลยเด้งเลือดก็ไม่มีโอเคเดี๋ยวรีบไปก่อนอันนี้เดี๋ยวต้องไปกันธงไม่ได้ทันละธงนี้ก็กันไม่ได้ธงนู้นก็กันไม่ได้ มีคนหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเพิ่มเลือดหน่อยนะ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ไปเดี๋ยวไปอีกด้านนิดนึงโอ้ไม่ได้ว่ะ หลบ โอ้โหโดน ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ฮะไม่ได้คือเนี่ยมันเล่นลำบากนิดนึงนะครับสายวิ่งถ้ามีคนกันธงอ่ะจะไปไหนไม่ได้แต่ประเด็นคือเขาก็ไปไหนไม่ได้เช่นกันนะครับคือถ้าเขาไปก็จะโดนเราดึงเนาะแต่ถ้าเขาอยู่เขาก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกอ่ะไปไหนไม่ได้นะครับ บางครั้งการเล่นสายวิ่งมันอาจจะได้คะแนนไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันเน้นป่วนอ่ะแล้วก็แบบเน้นให้โล่อยู่กับธงอ่ะไม่ต้องไปไหนอยู่อย่างนั้นแหละมันแนวนั้นนะครับ เดี๋ยวไปข้างขวาเดี๋ยวขอดูก่อนนะลงไปตรงกลางดีกว่าเพราะว่ามันดุกดิกได้ ดุกดิกคือจะไปซ้ายหรือขวาก็ได้นะ เดี๋ยวนะต้องกันธงนิดนึงนะครับกันธงหน่อย ต่อยวึบแล้วก็เอาเลือดวึบแล้วก็ไปต่อเลย เนื่องจากว่าเราเจอแชงค์นะดังนั้นเราไม่ควรที่จะไปเล่นนะครับ ลบอู้ไม่ทันโดนแฮะ อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเลือดบ้าง โอเคตีตีตี วึบ1 2 3โดนหลายตัวว่ะไม่รอดแน่เลยว่ะโอ้ยสตัน โอเคเดี๋ยวตายว่ะ อีกรอบนึงคิดว่าน่าจะยังได้นะ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะคะแนนมันอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าพอป่วนๆได้ ทันแหละ ได้อยู่เดี๋ยวเอาธงตรงหน้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปธงหน้าบ้านเขาถ้าทันนะครับ เพราะแชงสู้อยู่ตรงนั้นเราไม่ควรไปยุ่งไม่งั้นเราตายแน่ ได้แหละมั้ง หลอยต้องหลอยแล้วอารมณ์เนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอหลอยนะโอเคแชงขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวผมดึงธงนี้เลยนะ เห็นป่ะพออยู่ตรงกลางแล้วเราต้องหาทางดึงให้ได้อะเนี่ยมันหลอยอย่างเงี้ยพอหลอยเสร็จปั๊บแล้วมันจะมีโอกาสชนะซึ่งส่วนใหญ่สายวิ่งแม่งไม่ทำส่วนใหญ่สายวิ่งคือไปช่วยตีอย่าหาทำนะครับโหยทีเดียวนอนเลย 26,000 หวังว่าเพื่อนจะทำหน้าที่นะที่เหลือ <laughs> ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว อ่ะทำได้แค่เนี้ยถึงว่าเป็นลูฟี่ก็ลำบาก ชนะไปเกมนี้ เฮ้ยชนะจริงด้วยว่ะอ่ะประมาณนี้ครับในการเล่น อ่ะเรามากันอีกเกมนึงนะครับอยู่ด่านมารีนฟอร์ดก็เช่นเดิมนะฮะสายวิ่งต้องรีบไปดึงธงตรงกลางให้เร็วมากที่สุดอีกฝ่ายเขาไม่มีแต่มีแชงค์นะฮะต้องระวังให้ดีมาไหม เฮ้ยทัน แต่ไม่น่ารอดนะ เอื้อว่าอะไรเชียวโดนโดดอีกโดดนั่นไงกูว่าแล้ว เอ้ย คือสายวิ่งมันเหนื่อยอย่างนี้แหละแผ่นนี้โอ้โหบู75น่าจะเจอคนเล่นเป็นงานนะครับต้องบอกก่อนนะสมมุติถ้าเกมไหนเจอคนเล่นเป็นงานสายวิ่งเล่นไม่ออกเลยนะครับ เล่นเป็นงานหมายความว่าอะไรก็คือสายหมัดจ้องแต่สายวิ่งเข้าใจความหมายผมไหมครับสายหมัดจ้องสายวิ่งและสายวิ่งมันจะดึงธงไม่ได้อะ คือเดินไปแล้วเขาฆ่าเดินไปแล้วเขาฆ่าผมคิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับไม่รอดฮะแชงปล่อยนะเดี๋ยวรีบดึงธงก่อน ยังไม่มีใครมา ได้ปะวะได้ โอเคเดี๋ยวไปธงบ้านเขาต่อเลยนะ ปึ๊บนิดนึง โอเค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  ไอ้ยะเดี๋ยวต้องไปธงบ้านเขาเลยนะไม่งั้นไม่รอดละไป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 ละอย่ามานะอย่า ตายแหงแหงบอกเลยไม่ได้เกิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำได้เท่านี้แหละ ว่าแล้วเชียว อ่ะ ผมกลัวมากเลยอะอาคาเวลแล้วคนนี้ผมจำได้คามิโอเขาเล่นเป็นนะครับอันเนี้ย ผมว่าเล่นเป็นแล้วล่ะไม่รอดว่ะ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะเกมนี้เล่นโคตรยากคือถ้าเจอคนเล่นเป็นเช่นอย่างอาคาเนี่ยแล้วผมเล่นโคบี้อ่ะ บางคนอาจจะงงนะคือเล่นอาคาสไตล์ที่ผมเล่นนะครับคือเป็นสไตล์กันธงอ่ะงงว่าคุม2ธงอ่ะเนี่ยได้ละ เดี๋ยวรอดูนะว่าเขาต้องกันธงอย่างที่ผมคิดแน่ๆและถ้าใช่อะแม่คือไม่รอดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะ โดนไปละ เพิ่มเดินนิดนึงวึบแล้วก็วึบ รอดปะวะ ชิกิได้นู่นเราไม่ต้องไปนะครับมากันตรงนี้เลยเพราะชิกิอยู่นู่นละ เนี่ย สายกันธง สายกันธงผมบอกเลยอันนี้ถือว่าเกมนี้เอาให้ดูนะครับว่าสำหรับสายหมัดถ้าเจอสายวิ่งเล่นแบบนี้นะเข้าใจความหมายผมไหมเช่นถ้าเจออย่างด่านมารีนฟอร์ดเนี่ยกันแค่ธงกลางกับธง ธงสองหน้าบ้านอ่ะแค่นี้คุณก็ชนะแล้ว ซึ่งคนเล่นเป็นมันมีแต่มันเจอน้อยอันนี้ถือว่าเอาให้ดูนะว่าจะเจอคนเล่นเป็นแล้วจะเป็นอย่างนี้มันเล่นไม่ออกครับเพราะมันดึงธงไม่ได้ไงก่อนจะดึงได้ก็ตายก่อนอ่ะ เห็นป่ะมาอีกแล้วแต่เขาใกล้ใกล้ใกล้ตายแล้ว นานเลยชิบหาย เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอเคทันอยู่เดี๋ยวขอป่วนแถวนี้นะครับ ได้ปะวะได้ปะวะ พยายามแล้ว พยายามแล้วทำได้เท่านี้แหละ กูแพ้แหละอ่ะ ถือว่าเอาให้ดูเนาะในการเล่นจะเฮ้ยชนะว่ะ <laughs> พลิกล็อก โอเคที่เหลือเพื่อนทำงานเราไม่เกี่ยว
สำหรับคนที่เพิ่งดูช่วงแอดโจรายวันเป็นครั้งแรก ผมอยากบอกถึงจุดประสงค์ก่อนนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการเล่นแบบลงแรงและผมจะทำการวิเคราะห์ในการเล่นของแต่ละวันที่ผมเล่นให้ดูด้วย หลังจากที่ดูแล้วสามารถเอาไปทำตามกันได้เลย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อคนเล่นนั่นเอง อย่างน้อยก็ควรรู้ถึงหน้าที่ว่าทำอะไรบ้าง และการเล่นของคุณจะดีมากขึ้น